สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft Daycare กันนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะพาเดินเที่ยวชมเฟอร์นิเจอร์ใน Daycare กันเนาะ แล้วก็จะมีเฟอร์นิเจอร์อะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันเลยจ้า
ปีนปีนถึงแล้วครับสถานีปลายทางป้ายหน้าเตรียมลงนะครับผู้โดยสารมีสัมภาระอย่าลืมเก็บลงไปด้วยนะครับอีดโครม
ถึงหมอชิดแล้วเหรอ
ใช่แล้วอุ้ยดูสิมีรถเต่าด้วยสวยจุง
เอ้ยรถฟอกเต่าค่ะนั่งได้ดิ
<laughs> ชมพูชมพูมาเลยมาเลยโอ้โหน่ารักจุง
เดี๋ยวรอด้วย เอ้ยมีหลายสีนี่เนาะ
ไม่เห็นคันนี้ก่อนนะเห็นคันนี้จะขับคันนี้แทนนะเนี่ย
โอ้โหท่าทางจะนั่งเบียดกันน่าดูเลยดีๆ
ฮะเอาเห็นนู่นป่ะราวกั้นมันเปิดได้ด้วยเนี่ย
อ๋อ เราก็มันปิดเปิดอัตโนมัติ
นี่นี่มาดูดิมาดูดิเดี๋ยวถอยกันถอยกันตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
เดี๋ยวมันไม่มีกล้อง
ตุ๊ด ตุ๊ดตุ๊ดโคม เห็นว่ามันเปิดปิดด้วย
เออมันทำดีเนาะ
โอ้เจ๋งจุงมาทำได้ไงเนี่ยเซ็นเซอร์ก็ไม่เห็นมีเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงพี่เคน นี่ไงระบบความปลอดภัยมันอยู่ตรงนี้
อ๋อนี่เองนี่มีตู้เก็บตั๋วด้วยนะอย่าจอดนานนะคิดแพงนะที่เนี่ย
ก็โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาเดินเล่นแบบชิลๆกันเนาะ เราก็จะไปเดินดู daycare กันนะคะ เราอยากรู้ว่ามันจะมีเฟอร์นิเจอร์อะไรในนี้บ้างเนาะ
โอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีคุณชาวบ้าน
โอ้ยคุณชาวเมือง
เอ้ยหน้าตาดีเลยเนี่ยแต่ละคนเนี่ยดูดิ
แต่แพ้พี่เคนนะ
โอ้โห ขอกระโถนหนึ่งใบ
<laughs> นี่นี่เอามาทางนี้เข้าทางนี้อ้าผีหลอกประตูเปิดเองได้
เอ้ยประตูอัตโนมัติ
โอ้ยจริงนี่เห็นเปิดได้ด้วยเหรอประตูเหล็กเนี่ยนะ
บ้านเรายังอัตโนมือกันอยู่เลยอ่ะ
โอ้สุดยอดไหนดูดิดี
นี่ไงเดินเข้าไปใกล้มันก็จะเปิดเองใช่ปะ
โอ้โห วิแจ่มแมวอะไรเท่าไหร่เนี่ย
พอเดินไปไกลๆมันก็จะปิดไง
ทำไงอะอยากรู้จุง
ใส่ถ่านกี่ก้อนเนี่ย
น่าดิอุ้ยเปิดปิดเองได้ด้วย
เฮ้ยเขาบอกว่าให้เทคนะ และนี่ก็คือแผนที่ในเมืองนี้
อ๋อโอ้นี่กว้างมากเลยนะเนี่ยแล้วนี่ล่ะแล้วนี่ล่ะ
โอ้ยรถเด็กเล่น
เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยนี่ที่ต้องไถข้างหลังใช่ไหมเนี่ย
ใช่ อันนี้ต้องมีผู้ใหญ่คอยไถ่ให้นะ
ไถให้หน่อยไถให้หน่อยเข็นหน่อยเข็นหน่อย
เอ้ย เดี๋ยวดิ
บึ้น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 
อันนี้เอาขาเขี่ยเองปะเนี่ย
<laughs> เอาขาถีบเองเนี่ย <laughs> บึ้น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 เคยดูเฟสโตนเปล่า
เอาขาลากไปเองปะเนี่ย
อุ้ยจักรยานก็มีสีส้มก็มี
เอ้ย น่ารักทุกคันเลยอ่ะ เขาจองสีโอรสนะ เราเข้ามาในสถานรับเลี้ยงเด็ก daycare แล้วนะคะ
โอ้กว้างจุง
เข้ามาตอนแรกเนี่ยก็จะเจอคุณครูแสนสวยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกระถางดอกไม้ค่ะ เฮ้ย สามารถเปลี่ยนสีได้
ฮะอุ้ยจริงด้วยฟุ้งฟริ้ง
ฟุ้งฟริ้งเปล่า
<laughs> อุ้ยสะดวกจุง
เป็นปากกาวิบวับเลยนะ อันนี้ก็ร่ม
เปลี่ยนได้ทุกอย่างเลยปะเนี่ย
เอาบางอย่างเราน่าจะเคยเห็นมาบ้างแล้วเนาะเฮ้ย
ห้องเนี้ยห้องเนี้ย
ห้องนั้นมันห้องอะไรอ่ะ
เออสวัสดีครับคุณครูครับขออนุญาตเยี่ยมชมหน่อยนะครับเดี๋ยวจะเอาน้องๆมาฝากเลี้ยงไว้ที่นี่นะครับ
น้องไหนเนี่ย น้องข้างบ้านเปล่า
ฮะห้องน้ำ
เฮ้ย ห้องน้ำสำหรับเด็กเล็ก
โอ้โหกำลังปวดเลยฮะอ้อมดูดิมันมีระบบเปิดเองด้วยอ่ะ
เฮ้ย เปิดชักโครกเองได้ด้วยอ่ะ
โอ้สุดยอด
เฮ้ยพี่เคนแต่ว่ามันไซส์เด็กนะ
เสียดายนะกดน้ำไม่ได้อ่ะโอ้ย
เฮ้ย ไซส์เด็กนั่งไม่ได้ เดี๋ยวส้วมแตก
น่าดิเดี๋ยวส้มตันพอดีไปกันดีกว่า
เอ่มจะเข้าไประเบิดส้วมเหรอพี่เคน
น่ากลัวจุง
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ เหมือนโฟมเลยอ่ะ
เฮ้ยเขาว่าเป็นหนังสือให้ไว้อ่านเวลาเข้าห้องน้ำไง
อ๋อโหจินตนาการล้ำเลิศนะเนี่ยมโนไปไกลเลย
ล้ำลึกล้ำลึก ห้องเนี้ยห้องเนี้ย
เอ้ยห้องนี้ล่ะ อ๋อ ห้องนี้เป็นห้องเรียนศิลปะค่ะ เป็นห้องวาดรูปเนาะสำหรับเด็กๆนะคะ
อุ้ยอ้อมดูดิมีรูปอ้อมแขวนไว้ด้วยอ่ะ
ไม่ใช่แล้ว
นี่ไง <laughs> เหมือนเลย
<laughs> อันนั้นไม่ใช่แล้วนั้นเพื่อนเขา
เอาเหรอ
<laughs> อุ๊ย สามารถเปลี่ยนได้ด้วย อ๋อ แบบนี้นี่เอง แต่ว่าก็ยังเป็นรูปหมูอยู่เหมือนเดิมนะโอ๊ตโอ๊ต
เสียดายนะมีหลายๆตัว
อันนั้นต้องวาดเองนะพี่เคน
ดูดิปากกาดินสอสีก็มีนะเนี่ย
แล้วก็ตู้กระจกเนี่ยสามารถเปิดปิดได้เนาะ มีแอนิเมชันนิดหน่อยนะ
โอ้อันนี้ก็สวย
แล้วก็บนโต๊ะเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าพวกสีน้ำพู่กันนะ ไว้สำหรับระบายสีเนาะ
ฮ่าสุดยอดเลยอ้อมเอาหน้ามาหน่อยดิจะทาหน้าให้
เออโมเดลมันสวยดีนะดูดิ แต่ไม่ใช่ ไม่ใช่สี paint หน้า มันเป็นสีน้ำ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูห้องต่อไปเนาะ เฮ้ย ห้องนี้มีซากดึกดำบรรพ์ด้วยอ่ะ
โอ้โหนี่ไข่อะไรอ่ะอ้อมดูดิเป็นไม้เลยอ่ะ
มันคือไข่ไดโนเสาร์ป่ะ แต่จริงๆมันคือไข่มังกรนะ ที่มันเปลี่ยน skin สีแล้วอ่ะ
ไข่ล้านปี
ไข่ไดโนเสาร์ล้านปี อ๋อ นี่ไง มีโมเดลด้วยอ่ะ โมเดลเจ้าของ map
โอ้สวยจุงอุ้ยดูดิมีตู้ด้วยอุ้ยเปิดได้ด้วย
ตรงนี้ไว้เก็บของเนาะ เป็นโมเดลสวยๆเก๋ๆนะ
โอ้ยแจ่มแจ่ม อันนี้ล่ะนี่ล่ะอ้าวเอ้ยเดี๋ยวใครไปนั่งเก้าอี้ผู้บริหารแล้วอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เอาไว้ขุดได้นะเนี่ย ดูดิ เขามีพลั่วไว้ให้เราขุดด้วยอ่ะ
อ่าสบายจุง
เอ้ย อย่าเพิ่งสบาย มันยังมีห้องต่อไปอีกนะ
ฮะจริงดิยังมีห้องต่อไปเหรอ
ใช่ มีอีกหลายห้องเลย
แค่นี้ก็เจ๋งแล้วเนี่ย
เอ้ย มันมีเจ๋งมากกว่านี้อีกนะ อันนี้ไง เป็นห้องสันทนาการ ห้องนั่งเล่นสำหรับเด็กๆ
เฮ้ยนั่นมัน
เอ้ย บ้านบาร์บี้เด็กน้อย
โอ้สวยเวอร์อ้อมดูดิ
เฮ้ย บ้านตุ๊กตาบาร์บี้
มีห้องต่างๆไม่มีห้องน้ำด้วยอ่ะ
อ๋อ ห้องเล็กจุง ดูดิ มีโซฟา มีเตียงด้วยนะมีห้องน้ำอยู่ข้างล่างด้วยอ่ะ
โอ้ มีทีวีจอแบนด้วย
เอ้ย เล็กจุง อยากเข้าไปอยู่จังเลยอ่ะ
น่าดีอยากเข้าไปนั่งเล่นข้างในจุง
เฮ้ย ด้านหลังเหมือนป้าป้าพริกเลยอ่ะ
จริงด้วยสวยนะเสียดายไม่มีสีเหลืองอ่ะ
ใช่ แต่ว่าบ้านของป้าป้าพริกมันจะเป็นสีเหลืองไง
อุ้ย อะไรอ่ะอุ้ยมีหมากระดกด้วยฮึบอ่าฮิกับกับฮิกับกับ
มาโยกเยก
ยาฮู
ระวังนะพี่เคนหงายหลัง
มีบ่วงบาทไหม <laughs> เดี๋ยวก่อนนี่อันนี้ professional นะ
ไม่หรอกพี่เคนจะต้องหงายหลัง แล้วก็คล้ายๆกับตัวต่อไม้หรือว่าเลโก้เนาะ โอ้เขาชอบมากเลยเลโก้อ่ะ
โอ้สวยจุงเหมือนของจริงแล้วเนี่ย
นี่ไงเปลี่ยนได้หลายสีนี่นะ
แล้วฝั่งนี้ฝั่งนี้มาดูนี่ดิอ้อม
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันมาดูฝั่งนี้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นกระถางดอกไม้อีกแบบนึงเนาะ อันนี้แบบแปลงยาวๆนะ เราก็จะลองเปลี่ยนสีกันดูเนาะ ช่วยเขาจัดสถานที่ daycare หน่อย
โอ้สุดยอดอุ้ย
เอ้ยตู้ปลา
ตัวอะไรอ่ะมีตุ๊กปลาด้วยเหรอ
อยากได้ปลานีโม่ปะเดี๋ยวเปลี่ยนให้
ฮะไหนดูดิ
มันมีปลานีโม่นี่นะ นี่ไง
นี่ไงนีโม่
เอ้ยน่ารักมันว่ายน้ำไม่จริงๆอ่ะ
โอ้สวยจุง
ออมแต่ว่าเป็นปลาปลอมนะ แล้วก็อันนี้เป็นฮีเตอร์นะ
ใส่ถ่านกี่ก้อนเนี่ย
โอ้ฮีเตอร์แบบว่าเพิ่มความอบอุ่นเนาะ
อ๋อไม่ไหวแค่นี้ก็ร้อนจะตายแล้วเนี่ย
สำหรับหน้าหนาวไง เอ้ยโซฟานั่งเล่น นี่ไว้สำหรับนั่งดูทีวีตรงนี้ก็ได้นะ
โอ้ว้าวฮะ
แล้วก็เปลี่ยนสีละนิดหน่อย
อู้แปลบ
ลองนั่งดูดิ โอ้ นั่งรู้สึกนุ่มมากเลยอ่ะ <laughs> ใช่
แบบนี้ก็สีสวยจังเลยเนาะ
ไปเถอะพี่เคน ไปห้องอื่นกันดีปะอุ๊ยเดี๋ยวก่อนนี่โคมไฟ
เฮ้ยอะไรอ้อม อ่ามีโคมไฟด้วย
แต่ว่ามันเปิดไฟไม่ติดอะ แต่ว่าเปลี่ยนสีได้อะ
โอ้แต่สวยอยู่นะ
นั่งชิวกันไปแล้วนะพี่เคน
โอ้นี่โต๊ะอาหารหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยมีนาฬิกาด้วย
<laughs> ใช่มีนาฬิกาด้วย ไม่มีนาฬิกาก็งงเลยดิ
เฮ้ย บ่ายสามแล้วอ้อมต้องรีบกลับไปดูการ์ตูนแล้ว
เดี๋ยวมันจะเลยเวลานะ แล้วก็นี่เป็นชั้นเก็บหนังสือนะคะ ตู้หนังสือเนาะโอ้อันนี้เหมาะจะเป็นห้องเรียนมากๆเลยอะ
ฮะนี่ไงห้องโปรดพี่เคนห้องครัว
ห้องอาหาร
ว้าว
ไม่ใช่ เป็นห้องอาหารสำหรับเด็กเล็ก
ไหนอะมีแต่จานอะ
มีแต่จานไงจานกับแก้วอะ
อาจื๋ย ไม่มีใครมาเสิร์ฟอาหารเลยเอา
เดี๋ยวดิ มันยังไม่ถึงเวลากลางวันเลย
นี่ไงขนมเค้กอ่า
ไม่เคยกินเหรอ อาหารกลางวันโรงเรียนอะ
อ่าเดี๋ยวเหลือพี่เคนด้วยโอ้ยไม่ทันได้กินเลย
<laughs> เดี๋ยวจะพาไปกินโรงอาหารอาหารกลางวันนะ
เฮ้ย นี่อ้าวมีไมโครเวฟด้วยล่ะเรารอบตายแล้วกินมาม่ากันดีกว่า
ไม่มีอะไรจะเวฟอ่ะ
นี่ไงไข่นกกระจอกเทศนี่ไง
ไม่ใช่ มันคือไข่เต่าทะเล
เอาเหรอ <laughs> อดกินเลย
ห้ามกินนะไข่เต่าทะเลอ่ะ
ว้า อ่าดีน่าสงสารมันนะห้ามกินนะ
ไม่ได้นะ เดี๋ยวเต่าสูญพันธุ์
ไหนดูนี่ตู้เย็นมีอะไรกินบ้างอะ
ยิ่งมีน้อยๆอยู่ตู้เย็นเปิดไม่ได้อะเขาล็อกกุญแจไว้อ่ะ
ตู้เย็นตู้เย็น อาจีโอ้แม่เราจะอดตายแล้ว
<laughs> อุ้ยเตาแก๊สก็สวยนะ เตาอบก็สวยเนาะ
อุ้ยน่ามาทำมาม่าจุง
เอามาม่าอีกแล้วเหรอ โอ้เขากินจนหน้าเขาจะเป็นมาม่าอยู่แล้วเนี่ย
สิ้นเดือนก็แบบนี้แหละ
จะเป็นอาม่าอยู่แล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ยพี่เคนท่านคุณครูอีกคนปะเนี่ย
เฮ้ยแล้วเข้าอ้อมรีบหนีคุณครูแล้วขึ้นไปข้างบนแล้วเดี๋ยวคุณครูเห็น
อ๋อ ไม่ใช่คุณยายแกรนนี่ใช่ปะเนี่ย
โอ้ยน่ากลัวอีกแล้วห้องไหนดีอะ
<laughs> ห้องนี้ห้องนี้อ๋อห้องนี้เป็นห้องนอนสำหรับเด็กเล็กเนาะ
ห้องนี้เหรอ โอ้โหนี่ไงเจอแล้วสถานที่ของพี่เคนฮ่านั่งได้ด้วยสบายจัง
โอ้โห ดูเตียงดิ <laughs> เตียงใหญ่มากๆเลยอ่ะ
ราตรีสวัสดิ์นะอ้อมเจอกันเดือนหน้า
ใครบอกล่ะเตียงเล็กมากๆเลยอ่ะสำหรับเด็กเล็กเนาะ
หลับข้ามเดือนเลยละกันไม่ต้องตื่นแล้ว
<laughs> แบบว่าถ้าเรานอนเนี่ยขาคงเลยไปเตียงลงไป <laughs> ไอ้นอนไม่ได้พี่เคนเอามาต่อกัน
ได้
<laughs> เราต้องนอนเตียงนู้น
อุ้ย ดูนี่ดูนี่
ตุ๊กตาหมีน้อยเราสามารถเปลี่ยนสีได้
โอ้สวยอีกแล้วอ่ะ
เอ้ยนี่เคยเห็นแล้วตุ๊กตาตัวเนี้ย
เสียดายนะกอดไม่ได้เนี่ย
กอดไม่ได้อยู่แล้วเป็นโมเดล <laughs> แล้วก็นี่เป็นตู้เสื้อผ้าเนาะโอ้นี่สามารถเปิดปิดได้ด้วยนะ แบบนี้ปิด แล้วก็
โอ้จริงด้วย
สามารถเปิดได้ด้วย
อุ้ยแจมแจมใช้ได้จริงๆด้วยนะเนี่ย
ให้ความรู้สึกแบบว่าเหมือนกับมันใช้งานได้จริงๆเลยเนาะ
แต่มันเก็บอะไรไม่ได้นะ
<laughs> เอาเปิดสวยๆเก๋ๆไง
เอาไว้เก๋ๆไหนมีตรงไหนแจมๆอีกป่ะ
เราจะลองขึ้นไปดูชั้นบนกันดูเนาะ
โอ้ชั้นดาดฟ้า
ชั้นบนชั้นบนมีอะไร อ๋อ เป็นห้องจัดกิจกรรม
โอ้โหนี่ไงถิ่นพี่เคนนี่แหละอ้าวมาแข่งกันว่าเอา
เฮ้ย
แข่งบาสกันดีกว่า
บาสเกตบอล
เล่นเป็นป่ะเล่นเป็นป่ะนี่เขาเสิร์ฟกันอย่างนี้นี่แน่อ้าว
เฮ้ย มันไม่ไปอ่ะ
โอ้ ลูกไม่ได้เสิร์ฟลมมะเนี่ยนี่แน่
<laughs> ไม่ไหวไม่ไหว เล่นฟุตบอลกันดีกว่า
อ่ามาเตะบอลแข่งกันดีกว่าอ้าวอ้าวจะต้องร้องไห้
เดี๋ยวก่อนมันเข้าไปแล้วแป๊บนึง เอาใหม่นะ ตรงนี้นะ ลองเตะดิ
มาเลยมาเลยเฮ้ยอ่ะนี่แน่นายจริงมาเลยนี่แน่ฮึบนี่เลยอ้าว
เฮ้ยอะ เออไม่เอาอะพี่เคนมันไม่ค่อยกลิ้งเลยอะ
อาจิ ออกไปแล้วอ่ะ
ไม่เอาอะฟาวละ
<laughs>
อุ้ยลูกโป่งลูกโป่งน่ารักจังเลย
โอ้ลูกโป่งสีสวยมันเกิดใครแล้วเนี่ย
อ๋อวันใครอยากจะเกิดอะ <laughs> เฮ้ยมีวัวด้วยเหรอเนี่ย
<laughs> นี่มันสนามเด็กเล่นในร่มนี่นะ
อันนี้เขาก็ตกแต่งได้สวยดีเหมือนกันเนาะเอ้ยปิงปอง
โอ้มามามาแข่งกันนี่เนี่ย
เอาอะไรตีอ่ะเอามือตีเหรอ
เอามือตีเอามือตีเอาพลั่วตีไหม
เอาเด้อเอ้ยมันไม่มีไม้ตีอ่ะ
แล้วฝั่งนี้ล่ะโอ้เตาผิง
แล้วก็โซนตรงนี้ไว้นั่งผิงไฟได้เนาะ
เอาไว้ให้พ่อแม่มาส่งลูกเรียนแล้วมานั่งรอตรงนี้แน่เลย
ใช่ไว้สำหรับผู้ปกครองนะ
ฮ่าได้เวลาอู้แล้วฝากที่เหลือด้วยนะอ้อม
ฮ่าสบายจุง
ดูเสร็จแล้วมาตามพี่เคนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีตรงอื่นอีก เฮ้ยตรงนี้มันแทมโบลีนนี่นะ
โอ้มีแทมโบลีนด้วยดึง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 โอ้ยมันจง
ดึง ดึงดึงดึง เออพี่เคนเขาเริ่มเวียนหัวละ
โอ้ยตอนนี้กระเพาะมันจะออกมาข้างนอกคอแล้ว
ไปทางอื่นกันดีกว่าเราจะไปดูตรงไหนกันต่อดีล่ะอุ๊ยนี่ฉันวางของแต่ว่าวางของไม่ได้
เอาไว้เก๋ๆอีกแล้วนี่นี่
เอาไว้ตั้งโชว์แบบนั้นนั่นแหละ
ฝั่งนี้มีอะไรด้วยอ้อมีห้องด้วย
โอ้ตรงนี้ด่านฟ้า
อ๋อ
อ๋อแล้วก็มีบันไดเวียนลงไปได้ด้วยอ่ะ
เอาไว้หนีไฟปะเนี่ย
<laughs> อันนั้นก็ใช่เนาะนี่ไงสนามเด็กเล่นเขาชอบมากเลย
โอ้ว้าวนี่ไงสิ่งที่พี่เคนรอคอยยาฮ
ชิงูช้านั่งด้วยดี
แกว่งให้หน่อยด
อ๋อิมันแกว่งไม่ได้อ่ะ
อ้าวขึ้นกันหมดนี้ใครจะแกว่งให้เราเนี่ย
มันนั่งได้กับบุญแล้ว
<laughs> นั่งคู่ได้ด้วยนะนี่วันเนี้ย
ปกติมันนั่งได้แค่คนเดียวนะหรือไม่ก็นั่งไม่ได้เลยนะ
น่าดิ อุ้ยแล้วนี่อะไรอ่ะ
โอ้ยรูปปั้นนี่ไงเจ้าของโรงเรียน
มีปุ่มอะไรด้วยอ้อม
เจ้าของโรงเรียน daycare เดี๋ยวลองดิ
อ่ะ
อ๋อให้เรามาขับรถบัมป์แข่งกัน
ฮ่าอุ้ยมาแล้วของถนัดพี่เคน
อยากได้สีอะไรก็เลือกเลยนะ
แพ้เลี้ยงโออิชินะอ้อม
อ๋อ
เมื่อไหร่จะได้กินเนี่ย
เดี๋ยวก่อนไม่ได้กินนะพี่เคน
<laughs> ไปแล้ววุ่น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 
โอ้โหปัดหน้าเค้กปัดหน้าเค้ก
ยาฮูอ้อมครั้งโออิชิพี่เคนไปสองมือนะมาเลยจากครั้งในมือที่สามไหมเนี่ย
อะไรอะไรยังไม่ได้บอกไว้ว่าจะเลี้ยงนะ
ปาดหน้าปาดหน้าเอ้ยู
วู้ฮ้เดี๋ยวจะน็อกรอบให้ดู
อ้าแหกโค้งแหกโค้งเดี๋ยวรอด้วย
<laughs> เอาแล้วจะน็อกรอบแล้ว
เอ้ย รีบไปไหนเดี๋ยว
เอาละพี่เคน
นี่เล่นเกือบน็อกรอบเราเลยเนี่ย
ถึงแล้วน็อกรอบแล้ว
โอ้ไม่ เฮ้ยเมื่อกี้พี่เคนต่อให้แล้วนะอุ้ยอ้อมดูรถดิรถมันมีลูกตาด้วย
ใช่มีลูกกระตากับปากไว้นะดูดิ
โอ้ยน่ารักจุง
<laughs> วิพี่เคนเขาเห็นสวนน้ำตรงนั้นน่ะเราไปดูสวนน้ำตรงนู้นกันดีปะวิลมโอ้ลมผ้าใบ
โอ้ถ้ามีชายหาดแล้วสุดยอดเลยนะนี่
นี่ไงมีข้างหลังไงข้างหลังมีสวนน้ำ
ไหนลองไปดูดิอาจจะมีสาวๆในชุดว่ายน้ำก็ได้นะ
อ๋อมีแต่เด็กเล็กอ่ะ
อ่า
<laughs> เอ้ยนั่นไงเรือโจรสลัด
โอ้โหมีเรือโจรสลัดด้วย
ที่ไม่สลัด
<laughs> ที่เล่นไม่ได้นะ ดูรั้วสิรั้วเขาสวยๆ
<laughs> นี่ไงพี่เคนสวนน้ำเด็กอ่ะ
อ่า ไหนอะสาวๆไม่เห็นมีเลยอุ้ยสไลเดอร์สไลเดอร์อ้าวมาเร็วยาฮู
ไม่มีมีแต่เด็กๆ อันอันนี้เป็นสไลเดอร์นะลงมาก็โดนน้ำเลยนะ
สไลเดอร์เกย์ด้วยนะ
เอ้ยมันก็สนุกดีนะนี้จะจะเป็นแบบว่าไม่ใช่ห่วงยางเนาะเฮ้ยหรือว่ามันคือห่วงยางอะ
มันไม่ใช่ห่วงยางมันคือที่เอาไว้แช่น้ำ
อ๋อ
แล้วก็นี่มีกระดาน surfboard ด้วย
คล้ายๆกับเบาะลมแช่น้ำใช่ปะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
แล้วก็ตรงนี้โอ้สนามบาสกับสนามฟุตบอล
โอ้นี่ไงอ้อมได้เวลาแก้มือแล้ว <laughs> มาเลยตัวตัวเปล่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราต้องไปสนามฟุตบอล
ฟุตบอลเหรอ
ใช่มาเลยมาเลย
มาเลย แพ้โออิชินะ มาเลยใครเข้าก่อนแพ้เฮ้ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่
อีกละ <laughs> เอ้ยเข้าโกเข้าโกเข้าโก
โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวฟาวฟาวฟาวเดี๋ยวฟาวไม่เข้ายังไม่เข้าเขาให้เตะลูกบอลไม่ได้ตีคน
<laughs> โอ้พี่เคนน่ะ
<laughs> ออกเลย
ไปเลยยิงลูกโทษเลยอะ
ปีดหมดเวลา
<laughs>
save ตังค์ในกระเป๋า
ฟาวละออกนอกเขตละ
ดีจุงเกือบต้องเสียตังค์นะเนี่ย
แล้วก็ในแมปเนี้ยพี่เคนมันมีบ้านต้นไม้ด้วยนะ
โอ้ว้าวไหนดูซิข้างบนจะมีอะไรเนี่ย
แล้วก็ในบ้านต้นไม้เราสามารถเลี้ยงสัตว์ได้ด้วย
อุ้ยจริงนี่ไปดูดี
ก็จะเลี้ยงน้องแมวน้องหมาได้นะเราจะเลี้ยงบนนี้กันนี่แหละ
นี่ไงความฝันของเด็กๆเลยนะเนี่ยบ้านต้นไม้เนี่ยอุ้ยมีโต๊ะด้วยล่ะอ่าได้การละงั้นเราตั้งคอมพิวเตอร์ไปเล่นเกมตรงนี้ดีป่ะ
เฮ้ยก็ดีนะยามว่างอ่ะ
นี่เลยโอเคเอาไว้นั่งดู AomAmChannel นะ
โอ้ยไม่เอาดิไว้เล่นเกมยามเบื่อยามเหงาอ่ะไว้ดูหนังด้วย
เดี๋ยวก่อนอ้อมมันเลยโต๊ะมาเนี่ย <laughs> เลยแล้ว
<laughs> นั่นแหละมันตั้งได้แค่นี้
ที่มันแคบนะ <laughs> ไหนเปิดคอมดี
<laughs> ก็มันเป็นบ้านต้นไม้อ่ะ
อุ้ยเปิดได้จริงด้วยเหรอ
<laughs> ใช่เปิดได้แต่ภาพไม่ขยับนะ
โอ้สุดยอด นี่เล่นมุกก็เนี่ยนึกว่าเปิดไม่ได้อะ
<laughs> มันเป็นรูปภาพโอเคพี่เคนสปาวเลย
นี่นี่มาเดี๋ยวพี่เคนจะ spawn สัตว์ให้ดูนี่เลยน้องแมว
อุ้ยน้องแมวเหมียวจมูกชมพูเลยนะเอาไงท้อง
น้องแมวเป็นของเราด้วยด้วยนะ ออกหงายท้องนะมันไปอิ่มเกินแล้วเนี่ยเกาพุงไงจกพุงจกพุง
อ๋อ เขาอยากให้เราเกาพุงเกาหัว
นี่นี่เอามาทางนี้ นี่น้องหมา หมาไส้กรอกปะเนี่ย
อู้ น้องหมาหูยาว
นี่เลยโอ้ยจกพุงจกพุงจกพุง
เฮ้ยเราต้องมีอ c เซสซอรี่ให้น้องหมาด้วยนะ
เอ๊ะพี่เคนว่านะอ้อมศูนย์ถ่วงหมากับแมวมันไม่ค่อยดีป่ะเดินเดินอยู่ตีลังกาเฉยเลย
<laughs> น้องขี้เล่น
นี่เลยตั้งบ้านไว้ตรงนี้นะโอ้โหหลังใหญ่จุง
นี่ไงสำหรับน้องแมวเนาะให้น้องแมวเราอยู่หลังนี้นะ
เอาไปเลย จัดไปคนละหลังนี่ฝั่งนี้อีกหลังหนึ่ง
เออเปลี่ยนสีดีกว่าเนาะแล้วก็อีกหลังนึงเนี่ยให้น้องหมาอยู่เนาะ
โอ้สวยน่าอยู่จังนี่ทานอาหารด้วยทานอาหารด้วยนี่เลยเออ
นี่ชามข้าวหมา
มีกระดูกด้วย
เฮ้ยกระดูกเขาไม่ให้กินกันแล้วนะให้กินเป็นบิสกิตแล้วกันเนาะให้เป็นคุกกี้น้องหมานะ
แล้วของน้องแมวก็ต้องไม่มีกระดูกดิ อืมเห็นแล้วอยากกินจัง
เออเดี๋ยวนะพี่เคนอย่าไปแย่งหมากิน
เอาเหรอ กินไม่ได้
<laughs> กินไม่ได้
ว่าให้จัง
มันเค็มมากเลยนะพี่เคนมันกินไม่ได้นะ
โหดูสิน้องแมวอ่ะนอนตากอากาศสบายเลยอ่ะ
หลับไปละปล่อยให้น้องหลับไปก่อนนะ
โหนี่ฉาจุง ไปได้เวลากลับบ้านกันแล้วดีกว่าจ้าฮู้
ก็โอเคค่ะเราก็เดินเที่ยวชมเฟอร์นิเจอร์ใน daycare นะคะ ชิวๆไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าใครชอบเฟอร์นิเจอร์น่ารักน่ารักของ daycare แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งก็เป็นกำลังใจเพื่อเนี่ยเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปอีกแล้วแหละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย